สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BeLLZ Channel วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokemon Leaf Green part ที่ 19 แล้วนะครับ ก็หลังจากที่เราไปจับคาบิกอนมาเนาะ เราก็จะไปตียิมแห่งที่ 5 นะครับ ตอนนี้ผมก็มีเข็มกลัด 4 อันแล้วนะครับ เราจะไปเอาเข็มกลัดอันที่ 5 กันนะครับ ให้เราออกจากเมืองทาง ด้านซ้ายนะครับ ยิมที่ 5 นี่สามารถไปได้ 2 ทางนะครับ คือ ลงมาทางเนินตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งก็คือผ่านเมืองลาเวนเดอร์ทาวน์นะครับ ก็ลงสะพานมา แล้วก็เดินมาเรื่อยๆ ก็สามารถ ไปยิม 5 ได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางลาดชันนะครับ ต้องใช้จักรยานเท่านั้นนะครับ ครับเราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เมืองนี้จะมีซาฟารีด้วยนะครับ ก็เป็นสวนสัตว์นะครับ ที่สามารถเข้าไปจับโปเกมอนหายากได้นะครับ แต่เราจะมาตียิมกันนะครับ ก็ยิมนี้จะเป็นเขาวงกตนะครับ จะเป็นทางเดินที่มองไม่เห็นครับ ต้องเดินไปทีละช่อง เป็นเขาวงกตที่ซับซ้อนมากนะครับ ก็คือต้องเดินหาไปเรื่อยๆครับว่า ช่องไหนสามารถเดินได้ ในที่สุดเราก็มาถึงนะครับ อ๋อส่งโดกัสออกมานะครับ เราก็จะใช้คาบิกอนสู้นะครับ ใช้ท่านี้เลยบอดี้สแลม นี่ เป็นโอ้โหเป็นท่าที่แรงมากของคาบิกอนนะครับ คาบิกอนนี่จะเป็นโปเกมอนที่ทนทานต่อการติดพิษมากนะครับ ก็เวลาเจอ monster ธาตุพิษก็ใช้คาบิกอนครับ ท่าเดิมครับบอดี้สแลม เป็นไง แรงครับใช้ได้ เรียบร้อย โหได้เปอร์ตั้งเป็นพันอะ ตอนนี้ก็ up level แล้วครับเป็น39แล้วนะครับ ส่งโดกัสมาอีกแล้วครับ <laughs> นี่เจ็บแล้วไม่จำครับ ก็บอดี้สแลมอีกทีหนึ่ง ถ้าบอดี้สแลมนี่สามารถทำให้ศัตรูติดสถานะได้นะครับ ทำให้ศัตรูขยับไม่ได้นะครับ ใช้ Headbutt ไปเรียบร้อย ตัวสุดท้ายแล้วครับ อ๋อเป็นมาตาโดกัสนะครับ บอดี้สแลมไป เจอม่านควันครับ จะตีโดนไหม ยังตีโดนครับ ขนาดใช้ม่านควันนะเนี่ย บอดี้สแลมอีกทีนึง ไม่ต้องกลัวติดพิษครับ คาบิกอน โจมตีพลาดแล้วครับตอนนี้ คาบิกอนเราเจอม่านควันเข้าไปครับ ก็สลับมาใช้ตัวไหนดีปิกาจูไหม ปิกาจูครับ ปิกาจูเอาไปเลย ใช้อะไรดี โอ้โหเรียบร้อยครับท่าแรงมาก สลับเป็นเกราดอสครับ ใช้คลื่นครับ โอ้โหแรงครับ เกราดอสนี่ติดพิษง่ายมากครับ ใช้ท่ามังกรพิโรธไปทีนึงโอ้โหเจอ potion ครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ เอาคืนอีกทีนึง เกือบแล้วครับเกือบชนะละ เจอม่านควันอีกแล้ว ต้องมาลุ้นกันว่าตานี้เราจะโจมตีพลาดหรือเปล่า ไปเลยมังกรพิโรธ โอ้โหใช้ยาอีกแล้ว โจมตีพลาดแล้วครับตอนนี้ เอาคืนไป สงสัยต้องงัดไม้ตายออกมาใช้แล้วครับตอนนี้ เกลาดอสเราก็จะไปแล้วเหมือนกันครับ โอ้โหติดพิษเหลือ3ครับ โจมตีพลาดอีกแล้ว เจอพุ่งชนเรียบร้อยไปอีกตัวหนึ่งแล้วครับ ใช้ไม้ตายแล้วครับตอนนี้ คาเม็ก ออกไปเลยคาเม็ก ใช้ขึ้น เรียบร้อยครับทีเดียวโอ้โหคาเม็กนี่สุดยอด เราก็ชนะยิมที่5ได้แล้วนะครับ ได้ท่าใหม่มาได้ครับ TM06 เมืองนี้มีท่าให้เยอะมากเลยนะครับมีทั้ง ท่าคลื่นนะครับที่ผมใช้ไปเมื่อกี้นี้ แล้วก็ท่าในการขยำหินนะครับ ทางออกยังเป็นเขาวงกตเลยครับ เข้าทางไหนก็ออกทางนั้นครับ แต่ตอนนี้จำทางไม่ได้แล้ว ในที่สุดก็ออกได้แล้วนะครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ต้องขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ